แรกๆกูอาจหน่อยกูเพิ่งเล่นนะเนี่ยดูเวล3 <laughs> แม่งเล่นยังไง จัดสักเกมหนึ่งเล่นไงวะเนี่ย เล่นไม่เป็นด้วยชิบหาย ชอบหาแนวลองแม่งทุกเกม ไม่เคยเกมสักเกม มาลอง Apex กันนะฮะ Apex Legend มันหานานจังวะ ผิดตกกะปิ ตกกะปิจังเลย World 8 วะ แมปเหี้ยอะไร กูก็เล่นไม่เป็นอยู่ดี เอามีแค่60คนเหรอวะ กูนึกว่าเยอะกว่านี้นะ ไอชิบหาย เริ่มเกมภายใน5 วิ เลือกตัวยังไม่รู้เรื่องเลยเลือกไง
I am prepared for the fight.
เนี่ยตากูแล้วอะ
No cluster foxtrots in my unit. Let's run this.
ลอง
Pay attention. You might learn a thing or two.
ไลฟ์สไตล์ เอ็งชื่ออะไรวะ บางกะโล บางกะโล สาระบางกะโลอะ คนเหี้ยอะไรชื่อบางกะโล บางกะโลมันแถว
This is your champion.
This is your champion คุณ คือแชมเปี้ยน This is Apex Legend เราจะดิ่งลงภายใน5 4 3 2กูตามใครเนี่ย อ๋อเราติดตามเพื่อนนะฮะ จะลงแอ่งอ่ะ ลงไหนอ่ะ แม่งไปกันแล้วไอ้เหี้ย โดดยัง
Let's touch down here.
This might be a good place to land.
Copy that.
อ๋อโดดเหรอ
Forget that. This might be a good place to land.
โดดแล้วเหรอ
Get ready.
กูโดด ด้วย
Moving up.
โดดยังวะ เอามันยังไม่โดดอ๋อโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วนู่นนู่นนู่นอ๋อสีมันจะเหมือนเรา สีไฟมันจะเหมือนเรา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
First blood. Tastes like victory.
เหี้ย มาถึงก็ first blood เลยวะ ให้แต่ชุดเกาะกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูนะ เก็บกล้องไว้
Maybe something coming here, eye on it.
อะไรนะ อะไร unit อ้าวใช้ไม่ได้สักอันเลย ไม่รู้กูเก็บมาก่อน นี่อะไรระเบิด
Barrel, got some sniper ammo here.
ระเบิดไฟครับ ผม อะไร อะไรเฮียๆนะ เก็บอันไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ยพกเหรอ น่าจะกลพกกล พกกลหมดเลยอะ red dot มันใช้กระสุนอะไรอะ แบบนี้อะสีน้ำ สี มันเป็น โอเค เอาเฮียใช้อะไรได้บ้างเนี่ย
Ring's closing in one.
ไม่มีคนแล้วผม ฮึบ เปิดไม่ได้ เอากู ร้อน
Less than 1 minute. The ring is not far.
กล่องใหญ่ กูเก็บมา อ๋อ เก็บ
3-0, ring's close.
ปืนนี้ก็น่าจะแรงอยู่มั้ง เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยมันเก็บปืนอะไรมา
Almost there. We are close to the ring.
Warning. Ring movement in progress.
Use the map as your guide. The ring is moving.
โอ้ แถวนี้ต้องมีคนแน่เลย กูรู้สึกได้เลย
Attention. Delivering care package.
Care package on high. Favor from the gods.
Shield cell here. Frag grenade here.
เพื่อนรอกูก่อนเดอะไรวะ ไม่รู้กูเก็บหมดอะตอนเนี้ย เพื่อนมึงต้องแบกกูนะ
Marking our surroundings.
เพื่อนหาย เอะไรวะ
Shots fired at me.
เฮียเอ้ยซัดกันละ
Reloading. Taking a moment to recharge my shields.
ข้างหลังกู
Scanning. Taking a moment to recharge my shield.
เฮ้ยอยู่ข้างบน
Throwing thermite.
โดนเปล่ากูไม่รู้ นี่เสียงเดินปะนี่เสียงเดินปะ
Reloading. I downed the hostile. Reloading. Took out the hostile.
ฮ่าไม่มี
Healing my wounds.
เฮ้ย thank you
New kill leader appointed.
เก็บเลยไม่ได้
Be aware of the new kill leader. I bathe in the blue. Battling the enemy.
Kill leader eliminated.
I am taking fire. Reloading. <sighs> Taking a moment to heal.
Recharging my shields.
Round 2. Beginning ring countdown.
All Father, give me sight. The ring is distant.
New kill leader appointed.
New kill leader, go and watch out.
Battling the enemy. Reloading.
ไปช่วยแล้วเพื่อน
Down the hostile on scope.
กูมาช่วยแล้ว
One enemy down. Reloading. That entire squad is down.
เหี้ยแม่งอยู่ไหนกันวะ
The kill leader has been eliminated.
Reloading. Marking our surroundings.
Off my Reloading. That was the last of them.
สัตว์
Another squad bites the dust.
สะดุ้ง เลย
Nice work. Be proud.
มาก็ตาย มาก็ตายสิครับ
Death box here.
มีอะไรใหม่อ่ะ ปืน ไอ้เหี้ยพวกนี้ใช้ไง
1 minute. Rings nearby.
ฟูครับผม แม่งเต็มอยู่ กูจะเสลอใช้น้ำเหี้ยอะไรเนี่ย เน็ตกูไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้
45 seconds. Ring ain't far.
แต่ต้องทำความเข้าใจมันใหม่วะ เหลือ14คนนะผม รวมกูได้วะ
Half a minute. Ring is near.
ขับรถได้ปะล่ะ ไม่ได้อะไอ้เหี้ยลาวาเนี่ยเอ้ย เอ้า วาร์ปอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
10 seconds, the ring's just ahead.
Warning. Ring closing.
It's on. Ring's moving.
Bless me with sight. I am taking fire.
เพื่อนกูโดนละเพื่อนกูโดนละ
Reloading.
นี่ไงเหี้ยไม่รอกันไง
Recharging my shields.
ดันไปเฮอตะก่อน
Attention.
In combat.
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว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 
Reloading.
Looks like a care package is coming in.
ไม่ง เอ้ยไกลผาย
Big things in that.
Taking a moment to recharge my shields.
I'm taking fire. Taking a moment to heal.
Heads up, dropping the pain.
เหี้ยโดนมาไม่รู้
Eating lead.
Airstrike.
You and me now.
Round 3.
Taking fire. Off the mic. I'm spotted.
Getting shot at.
เฮ้ยค้างไอ้สัตว์ นี่คือทีมงานคุณภาพ มาเล่นแม่งไรสัตว์